สวัสดีนะคะทุกคนตอนเช้าๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำบุญใส่บาตรกันนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันพระนะคะ ไปชีวิตคนในเมืองนะคะทุกคนนะคะ ไปเราไปทำบุญใส่บาตรกัน ทำบุญใส่บาตรกันนะคะทุกคน มีขนมนะคะตอนเช้า มีขนมตอนเช้า คนพลุ่งพล่านดีนะคะ ตลาดบัวทองสี่ แม่ค้าแม่ค้าก็มาขายกันเต็มเลยนะคะ ไปเรื่อยๆยาวไป ดอกมงดอกไม้เพียบนะคะ
ต้มจืดเลือดหมูต้มข่าไก่ ผัดถั่วงอกผัดหน่อไม้น้ำพริกค่ะ ใส่บาตรวันพระนะคะ จ้าเลือกเลยจัน ใส่บาตรวันพระจ้า จ้าใส่บาตรเลยค่ะด้านนี้มีใส่บาตรจ้า น้ำพริกกับน้ำพริกกะปิ
มีลาบไหมอะ
มีค่ะเอาจากลาบเลยจ้า จ้า
โยมก็กรวดน้ำกันนะ
แป๊บนึงนะใครเอาลาบแป๊บนึงนะจ๊ะจัดได้อยู่นะ
โยม ใครไม่สะดวกก็ยืนยืนกันเลยนะโยมยืนกรวดน้ำกันเลยนะโยม น้ำมาสวดกันนะโยมโยมนะยืนเลยก็ได้อนุญาตเลยนะ กรวดน้ำกันนะโยมโยมนะ ยะถาวาริวหาปุราปุริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปติ ตังปัตตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทมณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปัจจาติโนยะตาโลธรรมาวะทันติอายุโน
ใส่บาตรวันพระจ้าใส่บาตรลูก
สุขังพลังขอมีความสุขความเจริญอย่าได้เจ็บได้จนสุขภาพแข็งแรง
สาธุสาธุ สาธุ
อายุยืนยืนกันนะโยมเจริญ
สาธุ
พรกันนะโยมโยมนะ
เราก็เอาน้ำไปเทนะคะ
ต้มข่าไก่ต้มจืด
โยมเอาน้ำมาสวดกันนะโยมโยมนะ
อาบน้ำพร้อมกันเลยค่ะใช้กระถางนะเดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้นะ
เราไปซื้อดอกไม้ต่อ
วันพระนะคะ
สี่ สี่ อ๋อผมก็สี่เหมือนกัน
เอาดอกไม้หกพวง
สี่ สิบสี่กับ สี่เป็นสิบแปด
ดอกไม้ก็สวยสวย
สิบแปด อันนั้นยี่สิบเป็นสองร้อยสองร้อยสามสิบ
รอพวงมาลัยก่อน
สองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบทอนสองร้อยเจ็ดสิบ
อันนี้สิบบาทนะคะ สิบบาทสวยงามนะคะ
แบงค์ยี่สิบมันเด้ง
เด้ง ทำไมมันชอบทำแบงก์กรอบๆออกมาก็ไม่รู้
สองร้อยสามสิบทอนสองร้อย
ไม่ดีเลยไม่น่ารักเลยไม่ชอบมันชอบเด้ง
อ่ะ
อันนี้หกพวงนะ
จ้า
มันจะเด้งกลับมาหามากไหมเนี่ย
อ่ะ ไม่ไปหรอกถึงมือผมแล้วเด้งยากเด้งกลับ
ดอกไม้สวยงามนะคะ
ชัวร์
สิบบาทสิบบาท
มันสวยๆหอมๆมันเนี่ย
เอาสองแล้วก็
เอา
แล้วก็โบสอง
สี่
แล้วก็ริบบิ้นสองอัน
ปิ้นสอง หกกับสองเป็นแปด ก่อนยี่ คุณครับ
เรากลับไปซื้อกับข้าว เราเดินไปซื้อกับข้าวก่อนนะไม่รู้จะเอาอะไรไปกิน เดินเที่ยวชมตลาดก่อน ตลาดบัวทองสี่นะคะ ไปหาดูกับข้าวก่อนนะ
เทโพอ่ะ
ดูลูกชายจะกินอะไรไปดูก่อนนะ เที่ยวตลาดบัวทองสี่นะคะ ทำบุญเสร็จแล้วเราก็มาหาอะไรกินก่อน
ห้าบาทจ้า มาละห้าบาทนะจ้า
มีหมูมีหมู เราไปดู
มีอะไรไหมคะแตงเติมมีนะ
มะม่วงขายยังไง
มะม่วงโลสามสิบบาทจ้ามะม่วงออกเปรี้ยวๆนะ
มะม่วงสามฤดู
ใช่ ออกเปรี้ยวหน่อยทำน้ำปลาหวานอร่อย
ผัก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  ดูกับข้าวก่อนมีอะไร
ชาติอาหารตรงนั้นเลยนะจะบอก นมก็เป็นนมแบบไอ้ถุงถุงหรือไม่ก็ไอ้สามเหลี่ยมอ่ะ
หนองเหลี่ยมที่ตอนเรียนมหาลัยแล้ว
หนองโพ หนองหนองหนอง
เออทันสมัย
เหรอ นมที่เรียนแจกมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมอ่ะ
อ๋อนั่นน่ะทันสมัยแล้วเนี่ยผมเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว
อ๋อ ค่ะสองอย่าง ห่อหนึ่ง สองห่อ มาแบบเป็นใบใบใบหวยหวยออกไปแล้ว ขนมจีนก็มีน้ำพริกฝั่งนู้นก็อร่อยนะ
ห่อละสามสิบบาทนะคะสองอย่าง วันนี้ไม่มีหมูฝอยเหรอ
หมูฝอยไม่มีค่ะ วัตถุดิบไม่มี ไม่มีหมูสดมาทำหมูฝอย น่าจะอีกหลายวันเลย
อ๋อ
อยากทำทุกวันอ่ะ เพราะว่าต้องมาตอบคำถามลูกค้าทุกเช้าเลย
<laughs> เพราะมันเคยมีไง
อ่า ไม่มีครั้งนี้หมูขาดบ่อย หมูขาดบ่อยมาก สั่งแล้วไม่มีว่ายังไม่ให้คำตอบเลยเมื่อไหร่จะได้
แม่ค้านี่ล่ะ
มันต้องเป็นหมูเชือดสดๆค่ะ หมูแช่แข็งก็ไม่ได้
อ๋อ
ฉีกไม่ออกเลยเละ
ไป
มันจะวันพรุ่งนี้หรือ
เรากลับบ้านกันเราเสร็จแล้วเราก็กลับบ้าน อันนี้คือตลาดบัวทองสี่นะคะ เรามาเที่ยวตลาดบัวทองสี่กันนะคะทุกคน ได้เราได้วัตถุดิบแล้วเราก็ กลับบ้าน ชม ทางกลับบ้านไปก่อนนี่คือตลาดหมู่บ้านบัวทองสี่นะคะทุกคนนะคะ มีขายของข้างทางสองฝั่งเลยนะ คนจับจ่ายใช้สอยผลไม้วันนี้วันพระนะคะ คนเดินพลุ่งพล่านนะคะ ประปรายประปราย วิถีชีวิตชาวบ้านเรา คนในเมืองกันนะคะดูวิถีคนในเมือง ผักสดข้างทาง มีข้าวกล่องด้วยนะ นี่มีร้านผักด้วย ดูสองข้างทางเราฝั่งโน้นก็จะเป็นขนมนะคะ ดูรถดีๆนะ ข้ามถนน บอกตัวเอง บอกตัวเอง บอกตัวเองนะจ๊ะ มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ขอบคุณที่ รับชมและติดตามนะคะ เราก็ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้ว เราพร้อมจะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน เราได้พวงมาลัยกับ อ่า หมู หอยให้ลูกชายนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย